นั่งสองแถวไปร้านเสริมสวยค่ะเซน่าจะไปทำผมสระไดร์ก่อนกลับบ้านค่ะ สระว่ายน้ำของโรงแรมเจพีคอร์ทหนึ่งเนาะราคาอาหารดีมากก็คือราคาแบบว่า ราคาตามท้องถนนเราเลยอะเนาะถ้าใครไม่ต้องการจ่ายเงินเยอะก็คือมาที่นี่ได้เนาะชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งของ สนามบินเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซน่าเอ็มเอวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ข้างในร้านแมคโดนัลด์เนาะมาสั่งอาหารเช้าให้เซน่าค่ะ วันนี้ก็เป็นวัน ก่อนวันสุดท้ายที่เราจะ กลับออสเตรเลียเนาะวันนี้คือเป็นวันที่เราจะต้องหาซื้อของที่เราต้องการเนาะ พวกที่เราต้องการจะเอากลับ ไปที่นู่นนะเนาะตอนเช้าตอนนี้ก็คือเรามาหาอาหารเช้าทานกันก่อน สั่งแมคโดนัลด์ให้เซแล้วก็เราจะพาทุกคนเดินไปฝั่งทางวัดชัยที่เราเคยพาไปทานอาหารนะเนาะเป็นข้าวราดแกงค่ะตรงนี้ เดี๋ยวรออาหารเช้าเซน่าก่อนแล้วเราก็จะไปกันฝั่งทางด้านนู้นเลยเนาะ ได้มาแล้วชิปหนึ่งถุง ไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปยัง วัดชัยเนาะร้านอาหารที่เราจะไปกินกันเป็นข้าวราดแกงอยู่ฝั่งซ้ายมือ มาซื้อพวกพริกอะไรตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นพวกอาหารแห้งเดี๋ยวเราค่ะออกมาจากทานอาหารเสร็จเราจะมาซื้อพวกพริกพวกอะไรตรงนี้กลับ บ้านกันเนาะ ส่วนที่เราเดินกันอยู่ตรงนี้ จะอยู่ข้างหน้าวัดชัยเนาะส่วนมากคนเขาก็จะเรียกว่าตลาดหน้าวัดชัยเนาะเราจะมาทานอาหารกัน ตรงนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะไปซ้ายมือนี้เลย ซอยนี้ค่ะที่เราจะมาทานอาหารกัน เราไม่รู้เขาเรียกว่าซอยอะไรเนาะตรงนี้ นี่ค่ะ อะไรน่ารักน่ารัก ดู ร้านนี้เลยค่ะ ที่เราจะมาทานกัน
นะหนูเนาะปลาดุกกับต้มจืดแล้วคุณน้องนั่งในเลยค่ะเชิญด้านในค่ะ
นะดูอาหารน่ากินเนาะเดี๋ยวเราไปนั่งกันข้างในนู่นเลย ได้มาแล้วเราสั่งเป็นนะเครื่องในไก่ผัดคะน้า ของเซแมคโดนัลด์ของเอเป็นต้มจืด หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็มาต่อตรงนี้ ร้านขายพวกของตามถนนเนาะเราซื้อนาฬิกา ใส่ข้อมือเรือนละ200เซก็ได้นี่ เอ๊ะได้อะไร ไม่เอา
ไปค่ะหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อเนาะฝั่งตรงนี้ก็ยังอยู่ฝั่งที่หน้าวัดชัยอยู่เนาะเราจะมาหาซื้อมังคุดก็คือเราจะกลับบ้านแล้วเรายังไม่ได้กินมังคุดเลยอะ ปกติอยู่ที่นู่นก็คือนานๆทีถึงได้กินเนาะเพราะว่ามังคุดราคาแพงมากด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีของขายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ผักผลไม้เนาะอยู่บ้านเราก็ ไม่อดถ้ามีเงินซื้อก็คือมีทุกอย่าง ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเห็นไหมเยอะด้วย ไปค่ะเดินตรงไปเรื่อยๆเนาะก็หวังว่าวันนี้เราจะเจอมังคุดแล้วกัน อ๋อฝั่งด้านนี้เป็นขนมสดขนมหวานค่ะ เจอแล้วเราเจอมังคุดแล้วเราจะมาเอามังคุดร้านนี้เลย
ไม่ใช่อะไรเลย Oh my. หวานดูเนี่ยก็กินมาดีสุดแล้วไหม แม่ เซน่าจะเอาเงินให้คนไม่มีแขนแย่ก็ come on ร้านต่อไปค่ะพัทยาบิวตี้ บาสเกตดีว
กลับมาถึงห้องกันแล้วเนาะหลังจากไปซื้อของมาก็คือได้ของมาค่อนข้างเยอะเนาะนี่ก็จะเป็นพวกแกงถุงที่เราไป ทานข้าวเช้ากันเมื่อเช้าเราจะเอาไปฝากเพื่อนที่ร้านเสริมสวยซื้อมาประมาณ 4-5 อย่างเนาะแล้วก็ขนมไอ้นี่ฝักบัวสีเขียว แล้วก็ เราได้พริกป่นจะเอากลับออสเตรเลียค่ะ1ถุงราคา100 บาทแล้วก็พวกเสื้อผ้า
หลังจากที่ซื้อของเตรียมตัวกลับบ้านเสร็จ เราก็มาต่อกันที่นี่นะมาเติมคิ้วรอบที่2รอบแรกก็เข้มอยู่นะแต่คือเราต้องการให้มันเข้มกว่านี้ให้มันแบบ ชัดกว่านี้นะคิ้วเราเป็นคิ้ว3มิติ ตอนนี้เราให้ยาชาก่อนแล้วก็จะไป ลงคิ้วรอบ2ค่ะ ลูกมาไหม แม่
ไปหาเพื่อนเสร็จก็รอรถสองแถวเพื่อไปซื้ออาหารเย็นค่ะ
Which one you like? I like strawberry and good boy. ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดซอยบัวขาวค่ะ
Green Santa. Green Santa.
Get that, give the lady money. Show mommy look, say, show mommy. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาเลยน้ำปั่นเซ ร้านประจำเซนาค่ะ บัวลอย20 บาท ได้มาอีกชุดหนึ่งกลับมาถึงห้องกันแล้วเนาะเมื่อกี้ก็ไปตลาดบัวขาวมาแล้วก็ไป ซื้ออาหารมาทานเป็นอาหารเย็นกันเนาะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายคือเราจะไปร้านเสริมสวยไปทำผม กลับมาเก็บกระโปรงกระเป๋าแล้วเราก็ออกเดินทาง กลับออสเตรเลียกันค่ะ อาหารเช้าของวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ประเทศไทยเนาะอาหารเช้าเป็น garlic bread ของเซน่าค่ะ เราทานอาหารเช้ากันที่ Subway มาไหม ต่อด้วยนั่งสองแถวไปร้านเสริมสวยค่ะ เซน่าจะไปทำผมสระไดร์ก่อนกลับบ้านค่ะ เอ๊ะ สระไดร์เรียบร้อย ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เซลงมาไหม ทำผมเสร็จเราก็กลับมาห้องค่ะ เดี๋ยวให้ดูสระว่ายน้ำแป๊บหนึ่ง นี่เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม JP Court ได้เวลาเก็บกระเป๋าค่ะ เราต้องออกจากห้อง เที่ยงครึ่งเนาะ ตอนนี้เรามาถึงเราก็เช็คอินแล้วเรียบร้อยค่ะ
หลังจากนี้เราก็จะพาไปทานอาหารกันเนาะแต่เราจะไม่พาทุกคนไปทานข้างบนเนาะข้างบนมันแพง เรามีที่อยู่ที่หนึ่งที่เรา เห็นใน YouTube มีคนเขาลงแล้วนี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ราคาอาหารราคาถูกเหมือนราคาตามท้องถนนเลยอะราคาถูกมากราคาดีมากฝั่งข้างในนี้ก็คือคนเยอะมาก แต่ก่อนที่เราจะเข้าไป ซื้อของได้ก็คือเราจะต้องเอาเงินไปแลกบัตร เพื่อไปซื้อของเนาะเราใช้เงินสดซื้อไม่ได้ค่ะ ตรงนี้บริเวณข้างในค่ะ คนเยอะเลย มาเลือกอาหารกันว่าเราจะทานอะไรกันดีวันนี้ น่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ เซนาสั่งผัดมาม่าค่ะ ไม่ใส่พริก
บริเวณภายใน food court ค่ะ food court นี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งเนาะราคาอาหารดีมากคือราคาแบบว่า ราคาตามท้องถนนเราเลยอะเนาะถ้าเราไปซื้อกินชั้นบนตรงที่เราเช็คอินเข้าไปข้างในอาหารราคาจะแพงมากนี่ราคาแบบว่าดีมากถ้าใครไม่ต้องการจ่ายเงินเยอะก็คือมาที่นี่ได้เนาะชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งของ สนามบินเนาะ เสร็จแล้วค่ะเราทานกันเสร็จแล้วเรากำลังจะออกเดินทางไป เช็คอินกันแล้วค่ะ เช็คกระเป๋าเช็ค flight ของเราเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาข้างในเนาะ แล้วเราก็จะมองมาหา gate ของเราค่ะอยู่ฝั่งไหน เอ๊ะอะไร เซเซมามี have one picture ขณะนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม เรากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ถึงที่นั่งเราแล้วเตรียมจะออกเดินทางไป
My seatbelt on.
ซิดนีย์ค่ะ
I'm gonna put my seatbelt on.
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนเครื่องลงที่ซิดนีย์เนาะ ตอนนี้เราก็ลงจากเครื่องแล้วเนาะขณะนี้เป็นเวลา8โมงกว่าๆค่ะ เราถึงซิดนีย์กันแล้ว